ไม่ได้เลิกตามเบรกอะพี่ยังไม่ได้นอนเลยอะลากมาหลายวันแล้วนะพี่
ได้ค่ะพี่ แต่ว่ามาเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ คือหนูก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเสร็จกี่โมง เอองั้นพี่มาเลยก็ได้ค่ะ
แม่ ว่าไง
แม่ว่ายาว
พรุ่งนี้ฉันมีงานเช้าเนาะ
ป้านั่งรถไปจะถึงบ้านแล้วอะ รถตู้เราไปแล้วกลับมา
โอ้นี่ วันนี้มันมีใครพูดว่าจะถ่ายราบลื่นปะวะ ทำไมปัญหามันเยอะแยะเนี่ย
พี่เจน โอทีบาร์แน่เลยพี่ หนูโดนด่ายับแน่เลย
โอเค เดี๋ยวมันจะมีช็อตหนึ่งที่เราถ่ายได้ก่อน แต่มันจะเห็นปลายผม เรามีเอ็กซ์ต้าคนไหนที่มีปลายผมเหมือนกับป้าปะ
โห ไม่มีเลยพี่ ตอนนี้เราก็เหลือแต่เอ็กต้าผู้ชายแล้วอะ
ไงดีวะ
พี่ครับ ถ่ายภาพแคบๆ นี่คือรับแคบไม่เห็นหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ เห็นแต่ผมไม่เห็นหน้า
คือผมไม่แน่ใจว่าจะได้ไหม แต่ผมเห็น พี่สวัสดิ์เขา
จ้ะ
ช้าๆคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆช้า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 ๆ โอเคคัดผ่านผ่านผ่าน
ชัดสี่เลขสาม
ได้ไหมจ๊ะ
คุณไปเป็นนางเอกละครนะคุณป้า โอ้ยผมว่า ถือว่ากูยังมีแต้มบุญอยู่บ้าง
เปลี่ยน setup เลยครับ
ตลกดีเนาะจู่ๆก็ได้มาเสิร์ฟน้ำอะ
ตลกตรงไหน ต้องมาเสิร์ฟน้ำแทนมาพิศวัตรไปเข้าเซนเนี่ยนะ
ขอโทษอะ
แกจะขอโทษทำไมวะ เลิกพูดอะไรที่ทำให้รู้สึกแย่ไปกว่านี้ได้ปะ คนทั้งกองต้องมาเสียเวลาเพราะเราอะ ทำไมคนที่ทำเสียเรื่องไม่ต้องเป็นเราด้วยวะ
แต่ว่า ไฮก็ปล่อยเอ็กซ์ตร้าตามเบรกไง
มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละ ที่ไม่ recheck กับผู้ช่วยก่อนอะ แล้วทำไมเราแม่งไม่ถามพี่เจนวะ ทั้งที่ก็ถามได้ แต่อีพี่เจนก็น่าถามด้วยตายแหละ วันนี้ทั้งวัน ยังไม่ได้ทำอะไรจริงๆจังๆเลย เหมือนไม่เห็นหัวเด็กฝึกงานแบบพวกเรา แกดูดิ ทำผิดมาขนาดนี้ยังมายืนด่าเขาอยู่เลยอะ ทำไมเราต้องนิสัยแบบนี้ด้วยวะ เป็นผู้ช่วยก็ห่วย บางคนก็ยังปอกไม่เป็นอีก
คัดครับ พี่ไปหมอนโอเคไหมครับ พี่ไปหมอนโอเคครับ
โอเคลูกค้าผ่านค่ะ
โอเคผ่านครับวันนี้เลิกกองครับ
เออ
นี่มันไม่เลทไปหน่อยเหรอคะ พี่ว่ามันน่าจะเกินมา 2-3 ชั่วโมงได้แล้วมั้ง
วันนี้เรื่องเอ็กซ่าที่เกิดขึ้นผมขอโทษจริงๆนะครับ
งั้นขออนุญาตพูดอะไรตามตรงหน่อยนะคะ วันนี้ รู้สึกตกใจมากที่เกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้น ใช้บริการเฮาส์มาก็ตั้งหลายที่ แต่ไม่เคยเจอเรื่องผิดพลาดอะไรที่มันงี่เง่าขนาดนี้มาก่อนเลย หวังว่าถ้างานหน้าต้องเจอกัน คงจะไม่เจอเรื่องอะไรแบบนี้อีกนะคะ
ผมไม่มีอะไรจะแก้ตัวครับ ผิดพลาดทางการสื่อสารซึ่งผมเป็นคนรับผิดชอบ ผมขอโทษจริงๆนะครับ จะไม่ให้เกิดเรื่องอะไรแบบนี้อีก
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับจะไปส่งครับ
ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษนะพี่ ขอโทษครับ
แกกับพายจะไปขอโทษพี่เจนปะ ฉันรู้สึกผิดแทนพวกแกเลยว่ะ
มีปัญหากับโทรศัพท์อะไรนักหนาเนี่ย
พอดีหยิบมาผิดนะครับ อันนี้มันเครื่องของที่ร้าน แล้วมันเปิดไม่ติด
อืม
ขอบคุณครับ ฮัลโหล ฮัลโหลพี่อิง นี่อันนะ เลิกงานแล้วนะ พอดีโทรศัพท์ที่ร้านมันดับอะเปิดไม่ติดอะสงสัยแบตหมดมั้ง
เออ ช่างมัน ไม่ต้องไปเปิดอ่านหรอก ฉันด่าลูกค้ากลับแบบสับ สวนทุกแชท
อืม กำลังกลับแล้วนะ ขอบคุณนะครับ
อยากถามอะไรก็ถาม มองหน้าผมแบบนั้นผมตอบไม่ถูกหรอกนะ ต้องเป็นคนแบบไหนวะที่เจ็บจากกล่องพยาบาลเนี่ย อยู่เฉยๆเลยเดี๋ยวผมทำเอง แล้วจะแกะออกไหม
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่เจ็บ
หมายถึงแล็กซีนที่รองเท้าอ่ะ จะไปแกะที่บ้านเลยไหม
แล้ว พี่เจนเดือดร้อนอะไรไหมอะเรื่องวันเนี้ย
ไม่หรอก ก็แค่โดนด่า ทำไมอ่ะ หน้าผมเหมือนคนไม่เคยโดนด่าเหรอ
เปล่าครับ แต่ว่าพี่ก็บอกได้นี่ว่าเด็กฝึกงานต่อยเอ็กต้า
ไม่มีใครสนใจหรอกว่าใครผิด แค่ต้องมีใครสักคนยืนให้เขาด่า ไม่ว่าจะผมหรือว่าพวกคุณผิด สำหรับคนอื่นก็มีค่าเท่ากันอะ
นึกว่าเป็นผู้ใหญ่เราจะไม่โดนด่าซะอีก แต่ว่า พี่เจนก็ไม่ต้องขอโทษก็ได้นี่
ถ้าขอโทษแล้วทำให้คน50คนได้กลับบ้านไวก็ขอโทษไปเถอะ ถ้าวันหนึ่งผมทำผิดกับคุณ ผมก็ต้องขอโทษคุณเหมือนกัน ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่หรอก แต่ถ้าหาวิธีโปรเทคให้ตัวเองไม่โดนด่าได้ก็ดี เช่น ดูวิธีการผูกเชือกรองเท้าให้แน่นใน YouTube อะ
ผม search มาแล้วนะว่า ไรอันกิ๊กคือใครอะ
แล้วใช่ปะล่ะ แต่วันนี้คุณก็ assist ให้ผมเหมือนกันนะ หาคนมาแทน extra ให้ด้วย
ผมว่าไรอันนั้นมัน ยิ่งใหญ่เกินผมไปหน่อย
แล้วอยากเป็นไรอันอันไหนอะ
ผมอยากเป็น เจมส์ไรอัน
Saving Private Ryan อะนะ ทำไมอะ
ก็วันนี้นะ ตอนที่ผมเดินเข้ามาที่สตูอะ มันเหมือนสนามรบเลยอะ ทุกคนเสียงดังใส่กัน สู้กัน แต่ว่ามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ผมเนี่ยนะ เหมือนทหารปลายแถวที่ยืนอยู่กลางสนามรบ แล้วพี่ก็เข้ามาช่วย
ผมก็ทำหน้าที่ของผม จอห์นมิลเลอร์ก็ทำหน้าที่ของเขา ที่ต้องพาไลอันกลับบ้าน ไลอันก็มีหน้าที่ของเขาเหมือนกัน ที่เขาอยากเฝ้าสะพานต่อ ดูจบจริงปะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเร่งให้เลยค่ะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวลดให้ 5%ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า รบกวนส่งไฟล์ให้ใหม่หน่อยค่ะ ขอบคุณที่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวจะเร่งให้ทันพรุ่งนี้ค่ะ
งานด่วนเหรอพี่อิง
ก็งานจะลุงคนเดิมนั่นแหละ หลงวันหลงคืนแล้วก็มาโทษฉันอยู่ได้ ถ้าฉันไม่ทำให้นะ ก็บ่นอีก ต้องไปเตรียมรับลูกชายเพิ่งออกจากเกณฑ์ทหาร จะมีจัดเลี้ยงโต๊ะจีนชุดใหญ่ นี่ยังไม่พอนะ ยังอวดฉันอีกว่าลูกชายอ่ะเพิ่งสอบข้าราชการได้ ฉันต้องรู้ไหม
กระทรวงอะไรอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจฟังหรอกนะ กระทรวงอะไรวะ สาธารณสุขมั้ง เดี๋ยววันงานนะ
พายโอเคไหมอ่ะ ไม่เป็นไรนะพาย พายเราว่าจริงๆมัน ขอโทษที่รบกวนนะทุกคน แต่เราสงสัยอะจริงๆทำไมวันนี้ต้องมี unit B ด้วยอะ เราถ่ายกับกองหลักไม่ได้หรอ
มึงขยันเนาะไม่หลับไม่นอน กูเพิ่งลงของที่ออฟฟิศเนี่ย
นี่เต้มาส่งฉันเพิ่งกลับไปเอง
จะถึงห้องแล้วครับ กูว่างี้นะไลอัน unit B อ่ะมันมีไว้เพื่อแบ่งเบาภาระจากกองหลัก ในกรณีมีช็อตที่ต้องถ่ายเยอะกว่าเวลาที่มี มึงดูบอร์ดนี้นะ มันมีหลายช็อตใช่ไหม ถ้ามี unit เดียวก็จะถ่ายไม่ทัน อย่างช็อตนี้ มันเห็นแคบก็แยก unit ออกมาถ่ายได้ ใช้คนไม่กี่คนในการถ่าย แต่ทำให้ได้ช็อตที่ครบถ้วนและทันเวลา
อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วพายโอเคไหม ฝันดีนะทุกคน
พักผ่อนพักผ่อน
เค
ฝันถึงเขาด้วยนะเต้
มึงไปคุยกันส่วนตัวไหมกูเขินแทน
ที่ฉันกล้าพูดออกไปแบบนั้นน่ะ พอพรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่ได้มาฝึกงานที่นี่แล้ว ฉันโดนเรียกคุยเรื่องเมื่อวาน
แกเป็นคนเก่ง ฉันก็อยากให้แกอยู่ด้วยกันนะ
มีใครจากห้องตัดเอาฮาร์ดดิสก์มาให้ผมบ้างไหมไอฮาร์ดดิสก์ที่ว่าเนี่ยมันมีเลข2อยู่มุมขวาบน
กินเม็ดฟูหรือยัง
เดี๋ยวเขาต้องเอาฮาร์ดดิสก์ไปให้ห้องกำกับด้วยเนี่ย
แค่ไปกินน้ำเนี่ยฮาร์ดดิสก์มันจะพังหรือยังไง ไป ไปเร็วไปกับเขาไปกินน้ำถ้าไม่กินก็ไม่ต้องกินแล้ว
นั่งคิดทบทวนตอนอยู่คนเดียวว่าชักจะเริ่มเหงาหันไปทางไหนก็มีแต่คู่มันชักจะเริ่มเช้า search หาข้อมูลทำไงดี How to ไม่เดียวได้ต้องมีสักคนละฝึกสอนเรื่องของหัวใจ จะมีบ้างไหม และผมก็พบพี่คือคนที่ผมต้องการขอโทษนะครับโทษนะครับพี่ช่วยผมหน่อยเถอะครับไอ้เรื่องความรักเรื่องความรักมันเป็นยังไงกันครับผมจะได้รู้สึกว่ารักเป็นเช่นไรขอให้พี่สอนผมเรื่องหัวใจ นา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